ลองสังเกตตัวเองตอนนี้มันมีความตื่นรู้อยู่ช่วงบนไหม เป็นสำนึกรู้อยู่นิ่งอยู่รู้อยู่เหมือนเราลืมตาอยู่ข้างในที่มันรู้อยู่ ตรงนี้คือธรรมมันเอง ที่ฟ้าฝึกให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็เพื่อให้รู้จักสิ่งนี้ว่า เรามีอยู่หรือไม่ สำนึกรู้มาปรากฏที่กลางอก คนที่รู้สึกได้คือสภาวะนี้มีมีเด่นแล้ว สำหรับคนที่มีลักษณะเด่นตรงนี้จะสามารถพาฝึกเข้าถึงสภาวะรู้ที่บริสุทธิ์ได้ ความตื่นรู้ปรากฏช่วงบนกลางศีรษะ มันเคลื่อนได้จริงๆมันไม่ได้อยู่ในกายหรอกมันเป็นอีกมิติหนึ่งเป็นเนื้อธรรมหนึ่งธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ตรงนี้จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเห็นตามความเป็นจริง ภาษาพระท่านเรียกว่าญาณทัศนะคือญาณรู้ทัศนะเห็นเกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริง กลไกการทำงานของสภาวะนี้ก็คือ เมื่อจิตตั้งมั่นเนี่ย ที่มันรู้สึกว่าเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันประกอบด้วยสองสิ่ง ในสภาวะจิตตั้งมั่นเนี่ยมันวางกายได้ก็จริงมันรู้สึกว่ากายเป็นส่วนหนึ่ง แต่จิตอ่ะมันยังมีความยึดติดอยู่ ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าผู้รู้ที่มีจุดมีหย่อมอยู่ มันคือมันยังยึดจิตอยู่ สภาวะตรงจิตตั้งมั่นตรงเนี้ยพอเราพัฒนามาถึงตรงเนี้ย พระพุทธองค์จะทรงสอนให้ยิ่งขึ้นไปว่า เปลื้องจิตหรือน้อมจิตเข้าสู่อมตะธาตุ นั่นสงบนั่นระงับนั่นปานีไม่มีปัจจัยปรุงแต่งนั่นคือวิธีพลิกเข้าสู่วิปัสสนาญาณจากจิตตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธิพลิกเป็นวิปัสสนาญาณ ก็จะเกิดสิ่งที่เราเห็นตามความเป็นจริง สภาวะตรงนี้ มันจะเกิดการเปลื้องจิตออกไป สิ่งที่บดบังสภาวะรู้อยู่เนี่ยมันจะถูกหลุดออกไปมันจึงเกิดสิ่งที่เรียกว่าธรรมจักษุหรือเห็นตามความเป็นจริง วิธีฝึกง่ายๆก็คือ พอเรามีสภาวะตื่นรู้ได้ดีเนี่ย มันจะสามารถขยายตัวเบิกบานออกได้การรับรู้ที่มันแผ่กว้างออกไป รู้ตื่นเบิกบาน ใครที่รู้สึกถึงบรรยากาศที่มันแผ่ออกได้นั่นคือคนที่พร้อมที่จะเดินเข้าสู่วิปัสสนาญาณ พอเราฝึกตรงนี้เราจะฝึกเรื่องของการขยายการรับรู้ให้กว้างขึ้นพลิกเป็นวิปัสสนาญาณ แล้วก็หดการรับรู้เหลือแค่อยู่ภายในจะเป็นสัมมาสมาธิตื่นรู้มันสามารถพลิกไปมาระหว่าง ฌานกับญาณหรือพลิกไปมาระหว่างสัมมาสมาธิและวิปัสสนาญาณได้เขาพลิกกันแบบนี้นะ ในสมาวะสมาธิเป็นต้นไปเนี่ยมันพลิกไปมาระหว่างฌานกับญาณได้อันนี้เป็นต้น เกริ่นไว้คร่าวๆ